วันนี้เราจะมาทำทอดมันปลากรายกันนะคะคุณผู้ชม วัตถุดิบก็จะมีปลากราย ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด ใบกะเพรา แล้วก็พริกแกงค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยนะคะนำส่วนผสมทั้งหมดลงใส่ในครกเลยค่ะ แล้วเราก็โขลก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 ให้เข้ากันเลยค่ะ
งานส้มโอของดีแห่งลาดยาว
โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ส่องแวววาวแพรวพราวงานสีสัน
จากนั้นเราก
ชวนพี่น้องมาร่วมสุขสนุกกัน
็ ไปเที่ยวงานส้มโอกันค่ะ
จัด 9 วัน กิจกรรมหลากมากมายเพลิน ชวนไปเดินชวนไปช็อปชมสินค้า
<laughs> จัดแต่ง แผ่น ปลากราย
หลายร้านมา
แล้วแต่เราชอบนะคะ
พ่อค้าหล่อแม่ค้าสวย
หน้าตาจะออกมาแบบ แปลกๆหน่อย
อีกทั้งมี
หน้าตาแบบประหลาดๆหน่อย
งานประกวดเต็มไปด้วย สาวสาวสวยคุณยายสร้าง
แต่ความอร่อยรับประกันว่า อร่อยมากค่ะ
ธิดาจันแล
อร่อยมากมากมากค่ะ
นอกจากนี้ยังมีแข่งร้องเพลงด้วยขอ
ขอบคุณสำหรับการชมในคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ และอย่าลืมไปเที่ยวงานส้มโอกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ